Ford Ranger 3.2 รถกระบะพันแกร่งที่ยังขายได้ราคาดีเกินคาด สายลุยยังตามหากันไม่ขาดสาย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น วันนี้ผมจะมาบอกคุณ 1. ได้เครื่องยนต์ 3.2 ที่ไม่มีแล้วในรุ่นใหม่ๆ โดยคุณจะได้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.2 ลิตร พละกำลัง 200 แรงม้า 470 นิวตันเมตร แถมเป็นขับ 4 แบบปรับได้อีกด้วย ถูกใจสายลุยมากๆ 2. เทคโนโลยีที่ปัจจุบัน Ranger รุ่นใหม่ๆ ก็ยังใช้อยู่ ไม่ว่าจะ Hill Descent Control ระบบช่วยเสริมแรงเบรก และลดความเร็วของรถเมื่อลงทางลาดชัน และ Hill Launch Assist ที่ทำให้รถที่มีน้ำหนักมาก หยุดได้บนทางลาดชัน และออกตัวอีกครั้งบนทางลาดชันประมาณ 60% และอื่นๆ อีกเพียบ 3. มาตรฐานด้านความปลอดภัยที่ยังเหนือชั้น เริ่มต้นจากโครงสร้างตัวถังที่ใช้เหล็กแข็งแรงสูงพิเศษ ถุงลม 6 ใบ มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำและระบบป้องกันท้ายปัดอีกด้วย โดยในปัจจุบันในตลาดมือสองขายกันอยู่ที่ 500,000 ถึง 800,000 บาท อยู่ที่รุ่น ปี และสภาพด้วย หากคุณสนใจที่จะขาย Ford Ranger รุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆ คุณสามารถมาขายได้แล้วที่ CARSOME แถมตอนนี้เขายังมีโปรโมชั่นเทิร์นรถเก่าแลกรถคันใหม่ ได้รับส่วนลดถึง 10,000 บาท หากคุณสนใจคุณสามารถกดไปที่ปุ่มด้านล่างได้เลย
CARSOME Beep beep.